พั้นช์ วรกาญจน์เล่าสาเหตุที่เลิกกับสามีค่ะ เป็นสาวแกร่งและเก่งจริงๆค่ะสำหรับพั้นช์นะคะ เริ่มร้องเพลงกับวงดนตรีของครอบครัวตั้งแต่อายุไม่ถึงสิบขวบ ตั้งแต่นั้นเอง เธอเองก็มีวงเป็นของตัวเองแล้วค่ะ ประกวดโครงการ Nescafe แม้ว่าจะไม่ได้รับรางวัลชนะเลิศแต่ก็มีแมวมองจากค่ายเพลงของ จี เอ็ม เอ็ม ติดต่อเธอไปเทสเสียง ล่าสุดเองเธอก็เป็นหนึ่งคนที่มีชื่อเสียงในด้านของการร้องเพลงมากๆ ล่าสุดก็ไปเปิดใจนะคะผ่านทางรายการหนึ่งค่ะ ซึ่งนั่นก็คือรายการ Club Friday Show ได้มีการเปิดเผยตั้งแต่ความรักแบบ Puppy Love ครั้งแรกเลยที่ทำงานเรียนไปจนห่างกันออกไป เหตุผลที่ห่างกันคือเบื่อด้วย แต่เขาเองก็ยังรอคอยเรานะ คอยเปิดมิติใหม่แห่งการจับกิ๊ก ถ้าเขามีคนอื่นรอให้รู้ภายใน สาม วัน เจ็ด วัน จับได้ว่าสามีคุยกับคนอื่นโดยที่ไปไหว้พระพิฆเนศ จบชีวิตคู่ สี่ ปีบอกเลิกสามีเพราะจุดหนึ่งที่คิดว่าการมีกับไม่มีมันไม่ต่างกัน แต่ฟังเส้นสุดท้ายแล้ว พั้นช์ตัดสินใจเลือกคือเลิกเพราะว่าเรื่องอะไร เธอก็บอก เพลงร้องเพลงเพราะมามากมายนะ แต่เพลง แฮชแท็ก เรื่องที่ขอทำให้พั้นช์ วรกาญจน์อินที่สุด บางครั้งยังถึงกับร้องไห้ จนแทบร้องเพลงบนเวทีไม่ได้ ย้อนฟังเรื่องราวสาเหตุที่อินเพลงเรื่องที่ขอพร้อมกัน ซึ่งทางด้านของพั้นช์ยังคงติดดินเสมอ ที่บ้านเองก็ใช้คำว่าเป็นชุมชนเลยใช่ไหม คือเป็นชุมชนหลังเขา เป็นชุมชนที่รถใหญ่เข้าไม่ได้ เข้าได้แต่มอเตอร์ไซค์ ซึ่งพอเราเริ่มมีรายได้เราก็ซื้อรถแต่จอดไว้ข้างนอก เพราะเราเองยังคงต้องเดินเข้าออกเหมือนเดิม ความรักครั้งนี้เกิดขึ้นที่ไหนในโรงเรียนค่ะ เราไม่มีแฟนในโรงเรียนเลย เราไปเจอรุ่นพี่ข้างนอกถามว่า นั่นคือเป็นความรักรักแบบครั้งแรกเลยไหม Puppy Love ไหม ถูกต้องค่ะ นั่นก็คือความรักแบบครั้งแรก แต่ว่าเราทำงานไปด้วย ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์เราค่อยๆห่างไป ส่วนความรักครั้งนี้กับสามีที่เลิกกันไป ก็อาจจะด้วยความที่ปรับจูนกันเท่าไหร่ก็ยังไม่เข้ากันแล้วค่ะ ก็เป็นหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ทางทีมงานได้นำมาฝากกันค่ะ